ครับผม ก่อนอื่นกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้สิมาเว้าให้ฟังอยู่สองเรื่องครับ ช้างน้อยเทอร์โบ แล้วหน้าปีแล้วครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมเกี่ยวแล้ว เอ่อ เจ้าสุดท้ายวันที่สิบสองธันวา สี่หามือมาหันครับ มื้อนี้วันที่สิบหก เดี๋ยวมาบอกให้สู่กันฟังครับ เรื่องแรกเลย ก็คือ อ่า หลังเกี่ยวแล้ว จอดรถ ไอ้ผมเฮ็ดหยังแหน่ แล้วก็สิเฮ็ดหยังแหน่นะครับ ก่อนสิลุยหน้าปัง แล้วก็เรื่องที่สองครับ ปัญหาหน้าปี ที่ผ่านมา รถผมเป็นหยังแหน่ เกิดอิหยังขึ้นแหน่ เอ่อ เดี๋ยวสิมาบอกสู่กันฟังครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเรื่องปัญหาก่อนครับ ปัญหาหน้าปีที่ผ่านมาผมเจออีหยังแหน่ ไอ้ปัญหานี่ครับตัวแรก เกี่ยวขาด เกี่ยวดึงเข่าขาด พูดได้ครับ ควนออก ควนออกปลายหมดเลย พูด ควนออกเข่าใหม่ว่ามันเข่าจี มันขาด มันก็ดึงเขาบ่ออก เข่าเต็มอุ้ม พากันตักออกมัน ใครอยู่เพิ่นโคตรหลายเพิ่นซอยกันดีครับ ตักออก เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิหมุนให้เบิ่ง มื้อนั้นมันฉุกเฉินครับ ผมก็เลยเชื่อมแบบบ่ได้จับศูนย์บ่ได้หยังเลยครับ เชื่อมแล้วก็ฟ้าวเกี่ยวต่อนะครับ ผมสิหมุนให้เบิ่ง นะ เห็นบ่ มันสิบ่ได้ศูนย์นะครับ แต่มันก็ใช้ได้จนมุมหน้าปีแล้วครับ ผ่านมาได้ ผมก็สิแกะออก แล้วก็เจีย แล้วก็ตั้งจับศูนย์ใหม่ครับ เพราะมันมันบิดแห้งครับ แล้วก็ อืม ปัญหาต่อมาก็คือ นี่ครับ ทะลุ เห็นป่ะ นี่ครับ นี่ นี่นี่ ทะลุเลยนะครับนั่น นี่อีกอันหนึ่งครับ เห็นป่ะ ขาดเลยครับนี่ นี่ แมนเมดนี่ครับ ขาด แมนว่าเขาเอิ่นอุ้ม อุ้มตบ ตบฟาง ขาดทะลุ โอ้เสียดายเปลี่ยนเป็นเหล็กแล้วครับเอาหนาๆเอาตัวเก่าถอดออกแล้วก็ใส่เหล็ก ไปให้ร้านเขาพับเขาม้วนให้ครับ ครับผม มองได้อีกแน่ มองได้อีกแน่อ่าแล้วก็ช่วงล่างครับ ช่วงล่างผม ล่อเลย อ่าไปอีกแล้วครับ ผมซื้อมาชุดนั้นผมซื้อมีแต่ลูกละพันสี่ พัน พันสี่พันห้า ซี เอช แปดร้อยเก้าร้อยไร่ครับไปอีกแล้วครับช่วงล่างล่อเลย สิเปลี่ยนอีกแล้วครับ ปวดหัวเลย แล้วก็ ล้อนำผมแตกครับฝุ่นฝุ่นครับฝุ่นฟังฝุ่น เดี๋ยวผมสิไปทายฟังฝุ่นให้เบิ่งครับ อืม ล้อนำล้อนำนี่ครับ ตัวเก่าครับ ล้อนำตัวเก่าผม แตกแตกในกี่ต้มเลยครับ แล้วก็ยางขาหักขึ้นมาครับ ขึ้นมาทั้งโคกแล้วก็มาเปลี่ยนไปซื้ออะไรอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ไปซื้ออยู่ศูนย์เบิกศูนย์แล้วก็เอามาเปลี่ยนกัน นี่ครับหล่อใหม่ แตกไป เรียบร้อย อ่าล่อเลอไปแล้ว ล่อเลอสิได้เปลี่ยนใหม่ ล่อเลอ แล้วอีหยังอีกนอ เออ แล้วก็อีกหลักๆเลยครับนี่ครับ ปัญหาใหญ่เลยครับ คานครับ คานช่วงล่างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอไปให้เบิ่ง คานช่วงล่าง ฉีกครับ เดี๋ยวนะ ผมจับกล่องกัน คานช่วงล่างฉีกครับ จับกล่องที่ดีก่อน นี่ครับ ตัวแรกครับ เห็นว่ากันบ่ครับ นี่ครับ ฉีกประมาณ จากเครื่องหนึ่งมาแล้วครับนี่เห็นป่ะอ้อมละ อ้อมมาหอนี่แหละครับนี่ครับ ข้างหน้าครับ ขาฟังทั้งหลอดน้ำครับ นี่ครับหน้าตกใจกับต้นนี้ครับ ต้นไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมข้านเขาไม่เบิ้ง พี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ้งที่ละครับห้อยเรา สามสิบเส้นใดได้ครับนี่ พี่ ตั้งแต่พี่ วืดมาฮอดพี่ ตัวนี้ข้านหลัง พี่ครับ วืดมาพี่ฮอดพี่ตัวนี้สิประมาณยี่สิบเส้นตัวนี้สามสิบเส้นเมื่อกี้ละครับ ห้อยแตกนะครับนี่โมเมนโมเมนสีมันขวาออกเลยครับนี่ ห้อยแตกอีหลีเลยครับนี่ โอ้ย เมื่อย <laughs> ขันช่วงล่างนี่เมื่อยโลด ช่วงล่างแล้วหมองได้อีกนอ หมองได้อีกนอ หมองได้อีกนอ อ่าแล้วก็สายไฮดรอลิกผมครับ คุณครับ สายไฮดรอลิกตัวเดินข้างข้างขวาคนขับครับนั่นต้นนั่นแหละครับ แตกแล้วครับ น้ำมันถังบนน่ะหมดเลยครับ ผมก็ มาเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย แล้วก็เกี่ยว กับบ่หัวบ่อีหยังแล้วครับ มันนี่แหละครับปัญหา อ่า หน้า ปีหกสามปีนี้ ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าบ่มีหยังครับ ข้างหน้าบ่เป็นหยัง มีหยังอีกนอ แล้วก็เกลียวตัวนี้ครับ เกลียวตัวนี้ก็ขาดคือกัน นะครับเห็นไหม มันสิบ่ได้ศูนย์ เกลียวขาดกับต่อคือกันครับ ตัวนี้ต่ออยู่บ้าน เอ่อเดี๋ยวสิถอดออกมาเช็คเมืองใหม่ครับ มันก็บ่ได้ศูนย์ปานใดครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเกลียวตัวนี้ครับ เกลียวทรงเข่าเกลียวเฉียงขึ้นอุ้มนี่ครับ มันหลุดเกลียวมันหลอกครับ อ่าเขาเอิ้นริม อ่าริมริมมันนะครับ ขอบเกลียวมันนะครับ มันมันหลุดครับ ก็สิไล่เช็คใหม่ ก่อน หน้าปังครับหน้าปังนี่สิได้เกี่ยวประมาณ มีนา มีนาเมษาประมาณนี้ครับเหลืออีกประมาณสามเดือน ต่อจากนี้ไปสิไล่เฮ็ดรถครับ นะครับ ตัวนี้ก็เสียดไหมครับฉีกมันเมื่อแล้วครับ กัน ว่าหู้นี่มัน สปริงมัน มันมันยาวนะครับ มันจะ กระดิ่งไปกระดิ่งมา เดี๋ยวสิได้เฮ็ดอันกาดมันใหม่ กันเข่าออกครับปิดไว้สิมาเฮ็ดติดกับตัวนี้เลยครับให้มันดินได้นะครับให้มันดินขึ้นลงขึ้นลงได้พอผมมาเฮ็ดตาย ยึดตายกับน็อตสองตัวนี่ มันขึ้นไปมันก็ไปชนขึ้นไปมันก็ไปชนกับ ฉีกหมดครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งครับ ปลาครับ นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่ง ครับ โซ่ครับ โซ่มันมักตกหล่อง ผมว่ามันเกิดจากอีหยังนอผมว่า บามัน บามัน บาหลองโซ่มันสั่นมันสึกบ่ผมว่า นี่ครับ มันสิมาขามมาครับ มันสิมาขามมาตกหล่องนี่ นี่ครับ มาตัวนี้มันสีห่างเห็นบ่ เห็นบ่นิ้วสี่ผมแยงไปได้ นี่ครับนี่ตัวนี้มันสิมาฟิต มันมาเบียดฟางมันมาเบียดคางนี่ มันก็มาตบน็อตตัวนี้ออกครับเห็นบ่มันงอเห็นบ่นี่ใบนี่มันงอนี่ นี่น็อตนี่ครับ น็อตมันสิยุ่งสิ มันมาตบน็อตนี่หลุดออกแล้วครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ ปากอ้าเลยครับนี่เห็นบ่ หลองมัน ปกติมันต้องฉีดแบบนี้ครับนี่นี่ มันจะมีน็อตตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ เห็นบ่หัวน็อต มันมาเบียดฟังนี่มันก็มาตบน็อตหัวนี่ ตบนี่เห็นบ่ครับมันสีงอมันสี งอ หลุดออกไปหายไปเลยครับน็อตตัวนี้ สิได้ไล่เช็ค สิได้เฮ็ดไหมครับ เอ่อ ยังอีกนอยังอีกนอ น่าจะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ บูทอันนี้ครับ บูทคันชักครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับบูทสองตัวนี้ครับมันหลวม สิได้ อัดไหมครับ สิได้เปลี่ยนไหม เอ่อนี่ยังอีกนอ นี่อีกนอ อืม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  เอาซ้ำคืนได้ก่อนครับผม เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว หลังจาก ปัญหาจบไปแล้วครับ สิได้แก้ไขกันต่อไป แล้วก็มาเรื่อง การเตรียมการแล้วก็ดูแลพวกเรื่องสายพานครับผมเฮ็ดไว้อย่างไร มาเบิ่งกันครับสายสายพาน สายพานช้างน้อยเทอร์โบที่มันตึงๆมันสิมีฟังละสิบเซน สิบเซนนี่เฮาเฮาย่านไว้เลยครับ ถึงสิเป็นเดือนสองเดือน แค่นั้นสั้นๆเฮาก็ต้องย่านไว้ครับ สำหรับผมเลยครับผมย่านไว้หมดครับตัวใดที่มันตึงๆดีตรงที่มัน สายพานมันอยู่นอกๆครับพวกช้างน้อย ไอ้บ่แม่นพวกช้างน้อยรถของเกษตรครับ สายพานมันสิอยู่นอกๆจังซี่ครับ มันสิถอดง่าย ผมก็เลยสิถอดสิย่านไว้หมดครับนี่พอสิตึงนี่ผมย่านไว้หมดครับถอดไว้หมด ให้มันได้ดูแลไอ้ยืดอายุการใช้งาน ดูแลง่ายครับเพราะสายพานมันอยู่นอก นี่ครับผมสิย่านไว้หมดครับนี่นี่เห็นป่ะ ตัวบนนี่ครับ ตัวบนสามเส้น หนึ่ง สองสามครับ แล้วตัวล่างครับตัวหนึ่ง มันสีฟังละสิบเซนครับไล่ๆเบิ่งแล้วนี่ครับพวกตึงๆนี่ ตัวนี้ก็สิถอดเฮ็ดเกลียว ย่านไว้เหมือนครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฟังหนูฟังน้ำผุนกันครับฟังนี่ก็ย่านไป ย่าน ตุ๊ด ถ่ายเครื่องกับย่านเลยครับ เบิ่งยาครับผมย่านไปเห็นไหม ย่านไปวิธีการย่านก็คือ นี่ครับน็อต สองตัวนี่ครับ ดึง ดึงแผ่นเครื่องครับ ขันสี่โต๊ะข้างล่างครับหนึ่งสองเหลือฟังผุนสามสี่ครับ นะครับอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับเนี่ย สี่ตัวล่างขันค่ายออกแล้วก็ มาค่ายตัวหลังแล้วก็จะเอาตัวนี้ดันครับ เครื่องค่อยๆยับเข้าไปยับเข้าไปยับเข้าไปมันก็สิงาน งานแล้วเขาจังสิมาถอดสายพานพัดลมได้ นี่ครับ เขาจังสิมาถอดสายพานพัดลมพอมันสิ เขาสิหมุนลากแค่ปั๊มมันสิหมุนง่ายคันเขามาหมุนลากตัวเครื่องเริ่มสิหนัก ถอดเครื่องครับไอ้หมุนถอดตัว ย่านตัวสายพานเครื่องก่อน อ่านี่ปัญหาอีกตัวหนึ่งครับ ลูกเตะตัวบนผมเปลี่ยนไปสองลูกแล้วครับ ผมใส่ไอ้ฝาพลาสติกมันหลุดออกมันเปื่อยมันห่อน แต่ตัวแรกอ่ะใหม่ไปแล้วครับ อ่า ผ้า ลูกปืนใหม่ ห่อนแห้งมันก็หนีบ มันมันมันบดีนะครับมันลูกเตะบดี แต่ตัวนี้นี่เป็นพลาสติกบั่นก็มาใหม่ พลาสติกใหม่หมดเหลือแต่ลูกปืนนี่ครับ ปัญหาอย่างหนึ่งนี่ครับสายพานเราเรื่องสายพานต่อ ผมถอดไว้หมด ตัวไหนมันตึงๆนี่ครับถอดไว้ฟังนี่กับสิบเซนครับนี่ พัดลมพัดลมฟังนั้นหนึ่งเซน เอ้ยเออพัดลมพัดลมออย พัดลมออยพัดลมหมอน้ำฟังผุนแล้วก็นี่ครับถอดไว้ ถอดไว้หมดครับ บ่ร่วมบ่ร่วมตู้ นี่ครับถอดไว้ หัวเกลียว ก็ถอดไว้ครับ นะครับ แล้วก็มา ข้อครับ นี่ครับถอดไว้ มันสิเป็นการ ยืดอายุการใช้งานของสายพานนะครับ บ่หลายกันหน่อยละครับ เพราะว่ามันตึงไว้นี่สายพานมันสิตายนะครับ เขาถอดไว้ก็สิดีกว่า ถึงว่าสิเป็นสองเดือน สองเดือนสามเดือนหรือเดือนหนึ่งก็สร้าง ถอดไว้ครับ แล้วก็เสียเวลาเนี่ยใส่มันครับอ๋อนี่อีกเส้นหนึ่งครับผม นี่ครับอีกเส้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะได้ถอดไว้ครับหลัง การย่อนสายพานอะไรกันมาอีกเรื่องหนึ่งครับ สั้นๆครับ ก็คือพวกพวกเขาที่อยู่ในอุ่มนะครับไอ้เขาที่อยู่ในทอมันที่มันตกค้างครับให้เอาออกครับ ฟังปุ่นกับผมก็เอาออกแล้วครับ คือหนึ่งแหละป้องกันพวก เขาที่มันเกิดแล้วมันก็งอก หามีความชื้นมันก็งอกก็จะเป็นกระสนิมมันจะกินพวก นี่ครับพวกเกลียวพวกอีหยังนี่ครับเพราะว่าปีที่แล้วผมเคยเจอครับ มันก็จะเป็นตัน เอ่อแล้วก็พวกหนู เอาออกได้ละหน่อยก็ยังดีครับ ดีกว่าบ่ออกเลย หนูครับ หนูเขาไปเฮ็ดหั่ง บ้านผมหนูหลายครับ อยู่กันเป็นไอ้ family เลยหนู มันสิเข้าไปอยู่ในอุ้ม อยู่ในตะไตตะแกรงแหงมันมีเฟืองนำเฮ็ดหั่งแล้วก็กินอาหารกินข้าวนี่โอ้สบายใจ ครับ เอาออกครับ ครับผมกันเอ่อ ก็ขอฝากเอาไว้ครับ กันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ผมนำหน่อยเด้อครับ เป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับที่ที่เขามาเบิ่งกัน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผม เดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวผมสิมาเล่าให้ฟังมาเฮ็ดให้เบิ่ง เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับ